สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เรามากินยำมะเขือพวงกันจ้า อันนี้ก็คือมะเขือพวงที่มุกไปเก็บมาจ้า ลวกแล้วก็เอามายำ มีไข่ต้มยางมะตูม อันนี้สิเป็นสลามี่ มุกซื้อมาเป็นสลามี่หมูใส่พริกไทยด้วย แต่ว่าบ่เอาพริกมาแกล้มเด้อจ้า อันนี้เผ็ด มื้อนี้นึ่งข้าวเหนียว หืม ขาเหลี่ย สดเลยจ้ะ มันค่อยได้หลาย อืม อืม เนี่ย สาวส่ำน้อย หัวเราะคิกๆคักๆ แซ่บดีไหมจ๊ะ กินแทนหม่ำบ้านเรา หม่ำบ้านเรานี่จกออกแล้วเอาไปหมกใส่ตะไคร้กับใบกะเพราแซ่บเด้อจ้ะ ผักหวาน อยากแค่ กลับบ้านบ่ซื้อเพราะว่าย้านสามีสลบจ้ะ กลิ่นหม่ำมันแฮงมาในรถ <laughs> เวลาเปิดแอร์ออก กลิ่นมันก็สิหวนๆในกลิ่นหม่ำ ทั่วรถ ก็เลยบ่ได้ซื้อกินพลาดเลย ปีหน้าฟ้าใหม่ว่ากันใหม่ เพิ่นมีร้านหม่ำอยู่จ้ะ ร้านหม่ำในตัวเมืองชัยภูมิอะ ว่าสิซื้อบาทใด ย้านสามีฮากแตก กลิ่นมันแฮง เด็กน้อยก็สิคอมเพลนตลอดทาง น้อยๆสามคนนี่ เดี๋ยวมื้อหลังฝากพี่สาวซื้อ กินอันนี้ไปก่อน เอาบ่นะ สมบักช่าง กินบ่ สวัสดีค่ะเรื่อง
อืม
สวัสดีค่ะทำยังไง คะเรื่อง
อืม
ไม่รู้เรื่อง ยอง ผมหยิกนิดเดียว ผมอยากโศกไปแล้ว วีปันใดก็ได้สำเนียงจ้ะเพราะว่าผมคาลีนะ ลูกผสม จะออกอยากโศก เราก็เส้นน้อย เราก็เปิดเทอมแล้ว พอแล้ว ของหวาน เช็คไข่ อืม ยำมะตูมของแท้